สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนที่อยู่ที่ไทยและที่ต่างประเทศนะคะ วันนี้จ๋ามีแนวทางเอามาฝากนะคะ หลายท่านอาจจะได้โชคงวดที่ผ่านมา หลายท่านบอกว่าของป้าม่วงเข้านะคะอ่ะอันนี้ขอแจ้งเลยใบแรกๆเลยนะคะ ที่หลายท่านนะติดตามจ๋ามาตั้งแต่คลิปแรกๆของต้นงวดเนาะ น่าจะได้โชคนะคะ ใครที่เป็น เอฟ ซี ของป้าม่วงอ่ะ น่าจะได้โชคกันไปเยอะนะคะ ก็ให้มาชุดแรกหางแรกเลยก็ห้าแปดแปดห้าใช่ไหมอ่ะแล้วคราวนี้ มาดูนะคะว่างวดนี้นะคะอ่างวดวันที่สองพฤษภาวันที่หนึ่งเป็นวันแรงงานนะคะวันจะออกวันที่สองพฤษภางวดวันที่สองพฤษภานะคะ ขอแจ้งไว้ว่า เอฟ ซี ป้าม่วงนะคะไม่ต้องเสียใจนะป้าม่วงไม่ได้ให้แต่แอดตี๋นะคะ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของป้าม่วงอ่ะ ให้นะคะอ่ะแนวทางนะคะจะมีอะไรก็ ดูไว้นะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะแนวทางมาค่อนข้างที่จะจะจะคัดมาก็ค่อนข้างที่จะเด็ดหน่อยนะคะ แล้วถ้าใครที่ชอบนะคะ แนวทางนี้ก็ให้จัดนะคะ ใครที่ขัดก็ให้ผ่านเนาะเพราะว่า ตัวเลขนะคะ ทุกตัวเลขมันก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นแหละนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สนับสนุนการเสี่ยงโชคกับฉลากกินแบ่งรัฐบาล เพราะว่าจะได้ลุ้นหลายรางวัลด้วยนะคะ ในวันในคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะคะอ่าประเทศแคนาดานะคะ นอร์เวย์ สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็ต้องขอสวัสดีนะคะที่เอ่อที่จ๋าเพิ่งเพิ่งทราบนะคะว่ามี เอฟ ซี อยู่ที่ต่างประเทศเยอะมากนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวจ๋านะคะจะแจ้ง เอฟ ซี นะคะว่าอ่าใครนะคะที่อยากให้จ๋าโปรโมทนะคะอ่ารับเลยรับรีวิวนะคะอ่าโปรโมทนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านหรือว่าสินค้านะคะ ทุกยี่ห้อทุกอย่างเลยนะคะ ใครที่อยากให้จ๋าโปรโมทหรือว่าอยากให้จ๋าฝากนะคะ ฝากช่องฝากอะไรอย่างเงี้ยก็ add ไลน์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะที่เบอร์นะคะศูนย์ หก ห้า แปด สาม เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง สองเนาะอ่ะอันนี้นะคะก็สำหรับ เอฟ ซี ที่แบบว่า เออช่วยโปรโมทร้านหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคทักมาหรือว่า เอฟ ซี ที่บอกว่า อ่าเนี่ย อ่าจ๋าคุณจ๋ามีพอดีทำขนมเนี่ยยี่ห้ออย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยเออโปรโมทหน่อยนะคะอะไรเงี้ยเออก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูแนวทางกันก่อนนะคะสำหรับใครที่อยากได้เลขของแอดตี๋นะคะ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของป้าม่วงนะคะท้ายคลิปนะคะ ตามให้จบคลิปนะคะ
ค่ะสำหรับชุดแรกในวันนี้นะคะ จะเป็นของแอดวิชัยคนร้อยเอ็ดนะคะ งวดที่ผ่านมาเข้า ห้าแปด นะคะ อาจจะเข้าเป็นชุด สอง ตัว ส่วนงวดนี้นะคะแอดวิชัยคนร้อยเอ็ดนะ ให้มาหางเดียว ห้าสี่หก นะคะ ชุด สาม ตัว ห้าสี่หก สอง ตัวจะมี สี่ห้า สี่หก ห้าหก แล้วก็ แปดเก้า กับ เจ็ดเจ็ด นะคะสำหรับแอดวิชัยคนร้อยเอ็ดสำหรับงวดวันที่ สอง เดือน ห้า ต่อมาอ่าสำหรับนะคะใครที่ตามของแอดดุยนะคะ แล้วก็ชีวิตดีๆเนาะอ่างวดที่แล้วนะคะชุดเก่าของแอดดุยนะคะห้าแปดเนาะงวดใหม่นะคะจะเป็นสี่หนึ่งสาม สองตัวหนึ่งสามกับแปดเก้าจะเป็นตัวเน้นอ่าซึ่งชีวิตดีๆก็จะมาเน้นที่แปดเก้าเก้าแปดเหมือนกันนะคะ อ่าตามมาสำหรับเลขนี้นะคะปากกาแดงเนาะอ่าบนนะคะจะเป็นสี่เก้าสองกับหกเก้าสี่วิ่งนะคะวิ่งเก้าเด่นเลยนะคะสี่เก้าสองถ้าล่างนะคะจะวิ่งสามเด่นสามสองนะคะสามสอง สามสี่ สามแปดนะติดเบิ้ลที่สามสาม อ่าต่อมานะคะสำหรับของแอสส้มแอสส้มนะคะงวดนี้นะชุดสามตัวเน้นที่เจ็ดสามเก้านะคะสองตัวสามเก้ากับหกสองอ่าถ้าชุดสามตัวเต็มนะคะก็จะเป็นเจ็ดหกสอง เก้าเก้าเจ็ดแล้วก็เก้าแปดศูนย์กันสามเจ็ดอ่ะอันนี้นะคะของแอสส้ม ต่อมาอ่าสำหรับแจ็คลงเกลือนะคะอ่าขออภัยค่ะแจ็คเรือเกลือนะคะอ่าจะเป็นเลขวิ่งนะคะงวดนี้นะคะมีสองนะคะถ้าเดาว่ามีสองก็ระวังเก้าสองนะคะ แอดหนึ่งนะคะหรือว่าชี้เป็นชี้ตายชุดสามตัวนะคะมาดูตัวเน้นนะเน้นที่หกห้าหนึ่ง หกห้าเก้า เจ็ดห้าแปด เจ็ดห้าเก้า เจ็ดหกแปด เจ็ดหกเก้าถ้าชุดสองตัวนะคะบนนะจะเป็นห้าหนึ่ง ห้าแปด ห้าเก้าแล้วก็หกแปด หกเก้าอันนี้นะคะชุดสองตัวบนมีแปดชุดที่เน้นนะคะชุดสามตัวนะคะก็จะเน้นสิบหกชุดเช่นกันนะคะ ต่อมาอ่าเขาบอกเอาไว้เลยนะคะว่าเอกสุราษฎร์นะชุดดับเจ้ามือวันนี้นะคะจะเป็นแปดห้าศูนย์ แปดหกศูนย์แล้วก็แปดเจ็ดศูนย์ ชุดสองตัวจะมีห้าศูนย์ หกศูนย์แล้วก็เจ็ดศูนย์ต้องขออภัยเสียงดังนะคะพอดีฝนตกนะ อ่ะต่อมาของแอดกอนแอดกอนนะคะดังแน่ดูกันยาวๆเนาะงวดที่แล้วนะคะเข้าชุดสองตัวห้าแปด อ่าวันพระข้างขึ้นเนาะแอดกอนจัดที่ห้าแปดงวดนี้ หวยออกวันจันทร์นะคะดังแน่ดูกันยาวๆนะคะเน้นบนจะเน้นที่ห้าเก้าสองของแอดกอนนะคะห้าเก้าสองเนาะชุดสามตัวถ้าสองตัวจะเน้นหกสองกับเก้าสองอ่าถ้าหากฟันว่าสองมาก็ให้ระวังหกสองเก้าสองละกันนะคะ อ่าของอ่าชีวิตดีๆนะคะไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนใครเลยนะคะแปดเก้าเก้าแปดอ่าอันนี้นะคะหางเดียวเลยต่อมาอ่าล่างตรงๆเม็ดเดียวรวยนะคะไม่ต้องกลับรวยแน่นอนเนาะหนึ่งหกนะคะบอกว่าไม่ต้องกลับก็ก็เน้นที่หนึ่งหกนะแต่ถ้าเป็นจ่านะจะติดที่หกหนึ่งไว้นิดนึงนะคะแต่ว่าถ้าเน้นเลยก็จะเน้นหนึ่งหกละกันนะคะ อาตมาหวยจะออกจริงนะคะ เน้นนะคะจะเน้นที่หนึ่งสองกับหนึ่งสาม สองตัวล่างนะคะกับหนึ่งห้า หนึ่งหกนะถ้าจะออกจริงๆแอดจอยนะคะก็ให้ระวังหนึ่งหกไว้นิดนึงนะคะเพราะว่าอ่าหลายเจ้าเลยนะคะจะเน้นหนึ่งหกมาเหมือนกัน อ่ะสำหรับนะคะใครที่ติดตามอยู่นะคะฟันล่างสองชุดนะคะงวดนี้ฟันเจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่งแต่เน้นนะคะหนักๆที่เจ็ดหนึ่งใช่ไหมอ่างวดที่แล้วนะคะฟันแปดห้า อ่าแต่ว่านะคะให้ไปหาล็อตเอาไว้เนาะในงวดนี้นะคะ ถ้าถ้าระหว่างสองหางเนาะเจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่งถ้าสำหรับจ๋านะคะจ๋าก็ลองจับชนดูอยู่เหมือนกันนะว่าเจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่งเนี่ยใครมาแรงนะคะอ่ะเจ็ดหนึ่งมาแรงแน่นอนนะคะก็ฝาก เอฟ ซี ไว้ งวดหน้านะคะนั่นก็คืองวดนี้แหละนะคะวันที่สองพฤษภา อ่าเลขพวกนี้นะคะอืมมาแรงมากรอดูเลขที่เหลือต่อไปก็จะมีสองห้า สองเจ็ดแล้วก็เก้าแปด อ่ะอันนี้นะคะก็ลองลุ้นกันต่อนะคะ
อ่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะแนวทางที่เอามาฝากในวันนี้เนาะซึ่งหลายท่านนะคะก็บอกว่าเออเป็นเลขที่ชอบค่อนข้างที่จะเยอะก็ ดีใจด้วยนะคะ เอฟ ซี แจ้งมานะคะทักมาบอกว่าได้โชคนะคะได้โชคจากอ่าแปดห้าห้าแปดเยอะนะคะแต่เสียดายเนาะมันมันลอตเตอรี่ก็หาซื้อยากแล้วก็ เอ่อทั่วไปเราก็หาซื้อยากด้วยเช่นกันนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะมาต่อที่งวดวันที่สองพฤษภานะคะสมาชิกทุกท่านนะคะของป้าม่วงนะคะใครที่ รู้นะคะรู้หรือว่าอยู่ในกลุ่มของป้าม่วงก็น่าจะรู้นะคะว่าสมาชิกป้าม่วงนะคะ จัดเลขของแอดตี๋เลยนะคะในงวดวันที่สองพฤษภาคมหกห้านะคะซึ่งเลขแอดตี๋นะคะชุดสามตัวนะจะเป็นสามแปดห้ากับห้าสามเก้านะคะแต่ว่าตัวเน้นนะคะเดี๋ยวจะวงกัน อ่ะ ชุดสองตัวนะคะชุดสองตัวนะจะเน้นที่ เจ็ดหนึ่งเจ็ดนะคะเจ็ดเอ่อหนึ่งเจ็ดนะคะอ่าถ้าชุดเต็มนะจะมีหนึ่งเจ็ดมีสองเก้ามีสามเก้ามีสามเจ็ดนะแต่เน้นชุดนี้นะคะเน้นหนึ่งเจ็ดแต่ถ้าชุดสามตัวนะคะให้ดูชุดนี้เลยห้าสามเก้านะคะดังนั้นนะคะดังนั้นเนาะใครที่เป็น เอฟ ซี ของป้าม่วงหรือว่าใครที่อยากได้หวยของป้าม่วงนะคะตอนนี้นะคะฝนลงฝนตกหนักเลยนะคะอาจจะเสียงฝนแทรกเข้าไปหน่อยนะคะก็ขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะคะก็ของแอตตีนะคะก็ดูเอาไว้เป็นแนวทางเลยนะคะก็มีอยู่แค่สองชุดนะสามตัวสองชุดสองตัวอีกสี่ชุดนะคะเน้นที่หนึ่งเจ็ดเท่านั้นนะคะอันนี้นะคะจะเป็นเลขของป้าม่วงที่หลายท่านถามมาสำหรับวันนี้จ๋าก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็เป็น เอฟ ซี พันธุ์แท้ของจ๋าเลยก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะยังไงนะคะในงวดนี้ก็ขอให้เฮงๆนะคะรวยๆทุกคนเลยขอนะคะขอเลย <laughs> ขอให้ได้โชคกันทุกคนไม่ว่าจะซื้อลอตเตอรี่หรือซื้อรางวัลจากที่ไหนก็ช่างนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ